สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหม ไม่ได้มาอัพคลิปแบบนานมากนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านเขาเอง แสงแดดส่องแบบลำไร ลมพัดเย็นๆ ไปดูบรรยากาศกัน ดูซิว่าวันนี้เรากำลังทำอะไรกันที่นี่ เราตั้งใจจะทำเป็นคาเฟ่ค่ะกำลังฮิตฮิตกันเลยช่วงนี้ เป็นเอ่อคาเฟ่แบบสไตล์ท้องนา บรรยากาศแบบดีมาก ขนาดทำยังไม่เสร็จนะ ลมแบบโกกตลอด ดูดูรอบๆ นี่คือส่วนหนึ่งที่เราทำไปบ้างแล้ว ชื่อว่าคาเฟ่บ้านบัว มาบ้านบัวก็ต้องบ้านบัวไง เออ คิดนานไหมชีวิต คิดนานที่ไหนแล้วไม่นานหรอก บ้านบัวไง มันคือบ้านบัว ก็เลยเป็นคาเฟ่บ้านบัว
อืม
เราจะพาไปหาคนสวนกัน <laughs> อาการเป็นยังไง
ไม่เป็นไรเราเจอลูกสาวก็หล่อ หายเหนื่อย
อะไรนะ
เจอลูกสาวหล่อหายเหนื่อย
ลูกสาวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะหันหน้าทางนี้ค่ะ ไม่เหนื่อยนะคะ ดูเหงื่อ ดูเหงื่อ อันนี้จ้างมาเท่าไหร่คะ
ฮะ ยังไม่รู้ว่าเขาคิดค่าจ้างเท่าไหร่ ทำไปก่อน อันนี้เป็นลูกมือลูกมือ นี่อ้าวไปไหนล่ะ หนีงานได้หักตังค์เนี่ย
ประโยชน์คืออะไรคะ ลูกมือช่วยอะไรได้บ้าง
ก่อ ก่อกวนอย่างเดียว ไป
ไปไหนคะ
ไปต่อไง ไป ไปปลูกต้นไม้กัน ถ้าฟางยังอยู่ให้ถึงสิบปีนะ แล้วซื้อควายมาลง เดินไปเดินมามาถึงตรงนี้ก็สำหรับภารกิจวันนี้นะคะ เราจะมาลงดอกไม้กัน เป็นต้นเหลืองชัชวาล ตั้งใจจะเอามาลงไว้แบบ ที่ต้นเสาทำซุ้ม เพื่อให้มันแบบเลื้อยขึ้นไปอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังไม่เลื้อยก็
ให้คนเลื้อยไปก่อน เริ่ม สามสี่
ดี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 ทุเรศทุเรศทุเรศ ทุเรศ บ้า เราก็บ้ายอเราก็เล่นซะด้วยนะ คนส่งก็ส่ง ไปไปลงกันเลยเริ่มจากตรงนี้
ดูแลดูแลผู้ช่วยด้วย ผู้ช่วย ผู้ช่วยกัดเขา
อีเม
ไหวป่ะ
ขี้งัว ขี้งัว
เอามาไหนดูจะหอยดู
ชาบ เป็นแห้งๆ แห้งแล้ว ใส่ไปเลย จะล้วงก็เกรงใจท่านผู้ชม เดี๋ยวนะตูดมันไม่เท่ากัน อืม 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 ชาบลงไป ชาบลงไปโอ้มันต้องใช้ดินแบบ
เอามาชิดๆเสาหน่อยดันมาฝั่งนี้
เยอะมากมันต้องใช้ดินเยอะมาก อืม โอเค
แต่ดินปลูกนี่ เนาะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงนะ ค่ะ เปื้อนเสื้อเปื้อนเสื้อชาวบ้านเขาขโมยเข้ามา ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วนะคะสำหรับไม้เลื้อยของเราที่จะมาทำซุ้ม ก็คาดว่าน่าจะอีกพักนึงกว่าจะสำเร็จลุล่วงเพราะค่อยๆทำกันเองก็มีพ่อมีแม่มีตามียายนะคะทำกันเอง ในบ้าน ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะสำหรับท่านใดที่แวะมาเที่ยวฉะเชิงเทราได้มาไหว้หลวงพ่อโสธรก็เรียนเชิญที่บ้านบัวนะคะเสร็จเมื่อไหร่จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งอย่าลืมมาเที่ยวหากันนะ เนี่ย alert ตอนจบอยู่เรื่อยเลย